อีกหนึ่งนโยบายสำคัญของรัฐบาลนี้ก็คือนโยบายพักหนี้ แล้วกลไกที่น่าจะเกิดขึ้นหรือว่ากำลังจะเกิดขึ้นน่าจะมีแนวทางอย่างไรแล้วจะนำไปสู่การ ลดหนี้และช่วยประชาชนในไทยได้จริงหรือไม่นะคะวันนี้ทันโลก101กับคุณฉัตรคำแสงผู้อำนวยการ101 ผับค่ะพูดถึงนโยบายพักหนี้ใครที่น่าจะเข้าข่ายได้ประโยชน์จากนโยบายนี้บ้างคะ
สำหรับนโยบายพักหนี้ที่รัฐบาลเศรษฐาได้ประกาศออกมาเนี่ยมีกลุ่มเป้าหมายเนี่ย2กลุ่มด้วยกันนะครับกลุ่มหนึ่งก็คือธุรกิจ SME ที่ทางรัฐบาลเนี่ยมองว่าได้รับผลกระทบมาต่อเนื่องจากปัญหาโควิดนะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มเกษตรกรนะครับก็จะเป็น2กลุ่มหลักที่จะเข้าสู่โครงการพักหนี้ต่อไปนะครับโดยที่ความช่วยเหลือตรงนี้เนี่ยก็คือมองว่าลูกหนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ต้องจ่ายหนี้เนี่ยเป็นระยะเวลา3ปีนะครับโดยที่รัฐเนี่ยอาจจะต้องไปจ่ายเงินชดเชยให้กับสถาบันการเงินต่างๆก่อนล่วงหน้าให้กับลูกหนี้ครับ
เรื่องของการพักชำระหนี้ก็อาจจะช่วยต่อลมหายใจให้กับเกษตรกรรายย่อยหรือว่าผู้ประกอบการรายย่อยนะคะแต่ว่าจะไปเอาเงินมาจากไหนคะคุณฉัตรคะ
ตรงนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลเนี่ยอาจจะต้องตอบคำถามต่อไปนะครับวันที่เราคุยกันอยู่ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีรายละเอียดชัดเจนนะครับแต่เราอาจจะพอเดาได้ครับว่างบประมาณที่อาจจะต้องใช้เนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับสำหรับกลุ่ม SME นะครับเราก็จะเห็นว่าภาระหนี้ในระบบของ SME เนี่ยตามที่สสวเขาสำรวจกับกลุ่มธุรกิจมาเนี่ยจริงๆแล้วเป็นกลุ่มที่ดอกเบี้ยเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับดอกเบี้ยที่กู้เงินมาจากสถาบันการเงินต่างๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 9-12% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราดูตรงนี้แล้วรัฐต้องจ่าย3ปีเนี่ยรัฐอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยรัฐบาลอาจจะมีการกำหนดวงเงินในการเข้าโครงการบ้างจะให้รายหนึ่งๆเนี่ยไม่เกินเท่าไหร่นะครับแล้วรัฐเนี่ยอาจจะต้องไปคุยกับแบงก์เอกชนด้วยนะครับเพราะว่าหนี้ส่วนใหญ่เนี่ยมันอยู่กับแบงก์เอกชนก็ต้องคุยกันว่าจะจ่ายชดเชยเรื่องใดบ้าง
เกษตรกรนี้น่าจะเป็นกลุ่มหลักๆเลยใช่ไหมคะที่จะได้ประโยชน์จากนโยบายพักหนี้นะคะ
ครับสำหรับหนี้เกษตรกรนะครับส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะง่ายกว่านะครับโดยที่ว่าหนี้เกษตรกรเนี่ยอยู่กับธกส.เป็นหลักนะครับ ซึ่งเป็นแบงก์ของรัฐเองนะครับโดยที่เราเห็นว่าธกส.เนี่ยมีการปล่อยสินเชื่ออยู่เนี่ยรวมๆประมาณ 1.5 ล้านล้านบาทนะครับแล้วถ้าเราลองไปดูตามสินเชื่อตามนโยบายต่างๆเนี่ยก็มักจะเป็นสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำนะครับซึ่งก็คือ 2% ถึง 4% นะครับง่ายขึ้นอีกนะครับว่า ยังไม่ต้องจ่ายทันทีก็ได้อาจจะเป็นการลงบัญชีเอาไว้ให้กับธกส.ว่าเดี๋ยวเราจะมาจ่ายชดเชยค่าดอกเบี้ยต่างๆเหล่านี้ให้ทยอยจ่ายไปในอนาคตก็ได้เหมือนกันครับ
จากแนวคิดหรือว่าความคิดเวลาคนมองเกษตรกรเนี่ยก็มักจะมองว่าเป็นกลุ่มคนที่ยากจนแต่ว่าในสถานการณ์จริงๆเป็นแบบนั้นไหมคะ
ครับจริงๆแล้วเกษตรกรเนี่ย ยากจนกว่าอาชีพอื่นแต่ไม่ได้แปลว่าเกษตรกรเท่ากับการยากจนทั้งหมดนะครับถ้าเกิดเราลองดูกลุ่มเกษตรกรเนี่ยเราเอาเกษตรกร100คนมา 11 คนเท่านั้นเองนะครับที่เป็นเกษตรกรยากจนนะครับในขณะที่ถ้าเกิดเราลองดูเป็นกลุ่มครัวเรือนเกษตรกรเนี่ย มีแค่ประมาณ1ใน4ครับของครัวเรือนเกษตรกรที่มีรายได้ไม่เพียงพอกับรายจ่ายที่จำเป็นแล้วก็ถ้าเกิดเรามองอีกมุมนึงนะครับในกลุ่มครัวเรือนยากจนถ้าเราลองดูครัวเรือนยากจนเรียงกันทั้งหมดนะครับจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย1ใน4เท่านั้นเองครับที่เป็นครัวเรือนเกษตรกรแต่มีอีก3ใน4ที่เป็นครัวเรือนอื่นๆ ปัญหานี้สภาพัฒน์ก็ได้ชี้เป้ามานะครับว่ากลุ่มครัวเรือนที่มีปัญหามากที่สุดตอนนี้เนี่ยก็คือกลุ่มครัวเรือนที่อยู่นอก ระบบแรงงานไปก็คือกลุ่มที่ไม่สามารถไปทำงานไปทำอะไรต่างๆได้ซึ่งตรงนี้เป็นกลุ่มที่ยากจนแล้วก็เป็นกลุ่มใหญ่มากครับ
เรื่องของการพักหนี้ก็อาจจะมีคำถามนะคะว่าแล้วจะนำไปสู่ประสิทธิภาพอย่างที่ตั้งใจไว้หรือเปล่าก็คือช่วยให้เกษตรกรที่รายได้น้อยเนี่ยมีพลังในการทำกินมากขึ้น
เราก็มักจะคิดกันนะครับว่าการพักหนี้จะเป็นการต่อลมหายใจทำให้คนตั้งตัวได้นะครับแต่งานวิจัยเนี่ยจากสถาบันวิจัยเศรษฐกิจป่วยอึ้งภากรนะครับก็ทำให้เห็นนะครับว่าความหวังเหล่านั้นเนี่ยมักจะไม่เกิดขึ้นในความเป็นจริงความหวังอันหนึ่งก็คือเราหวังว่าพักหนี้แล้วเนี่ยเขาจะจ่ายหนี้ได้มากยิ่งขึ้นนะครับในความเป็นจริงเนี่ยยิ่งพักหนี้ไปนะครับโอกาสผิดนัดชำระหนี้ยิ่งเพิ่มขึ้นความหวังอันที่2คือเราพักหนี้ไปแล้วเขาจะลดหนี้ลงได้ในอนาคตเพราะว่าไม่ต้องไปจ่ายเงินกู้ก็เลยทำให้มีเวลาหายใจหายคอค่อยๆทยอยไปนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยหนี้ของกลุ่มที่เข้าโครงการนะครับเพิ่มเร็วขึ้นกว่ากลุ่มที่ไม่เข้าโครงการประมาณ 7% ความหวังอีกด้านหนึ่งก็คือเราหวังให้เขาลงทุนทำการเกษตรให้ดีขึ้นนะครับในความเป็นจริงเนี่ยก็อาจจะมีการเพิ่มการลงทุนยกระดับการเกษตรทำการเกษตรก้าวหน้าเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็จะเห็นว่าตัวเลขมันน้อยมาก
แล้วในภาพรวมถ้าจะไม่พักหนี้ควรจะต้องทำอะไรแทนเพื่อที่จะช่วยเกษตรกรให้ลืมตาอ้าปากหรือว่าใช้ชีวิตได้มีคุณภาพมากขึ้นนะคะ
แทนที่เราจะทำพักหนี้อย่างเดียวนะครับในอนาคตเราอาจจะทำการรวบหนี้แล้วก็รีไฟแนนซ์เจรจาหนี้ใหม่หลายๆคนมีหนี้หลายกองนะครับมีหนี้หลายบัญชี เอามารวมกันแล้วก็ในอนาคตเนี่ยถัดไปก็คือว่าการพักหนี้เนี่ยควรจะใช้อย่างจำกัดนะครับไม่ให้รายเดิมเนี่ยได้ซ้ำๆเพราะว่าถ้าเกิดยิ่งได้ซ้ำๆเนี่ยก็จะเกิดการเราไม่ต้องจ่ายหนี้เดี๋ยวต่อไปรัฐบาลก็ช่วยในการพักหนี้ให้ได้เรื่อยๆนะครับก็จะเกิดปัญหาเรื่องของแรงจูงใจเรื่องของการเสพติดความช่วยเหลือส่วนที่3เนี่ยก็คือว่า เราต้องทำข้อมูลครับเพราะว่าข้อมูลเนี่ยเป็นหัวใจในการช่วยเหลือให้ตรงจุดนะครับเราอาจจะต้องดึงเกษตรกรเข้าสู่ฐานข้อมูลการผลิตแล้วก็เข้าสู่ฐานข้อมูลเครดิตบูโรให้ชัดมากยิ่งขึ้น
แล้วในภาพรวมก็น่าจะเกี่ยวข้องกับสัดส่วนของเกษตรกรในประเทศไทยแล้วก็อนาคตของเศรษฐกิจไทยด้วยนะคะถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆของไทยสถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างคะ
ถ้าเกิดเราไปลองดูประสบการณ์ทั่วโลกนะครับจริงๆแล้วประเทศที่ร่ำรวยขึ้นมาได้รวมไปถึงประเทศที่กำลังไล่เราขึ้นมาจากด้านหลังอย่างเช่นเวียดนามเนี่ยก็มีการถ่ายโอนคนจากภาคเกษตรเนี่ยไปสู่ภาคอื่นๆได้อย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่ง ภาคอื่นๆเนี่ยปกติก็มักจะมีผลิตภาพมีรายได้ที่มันดีและมั่นคงกว่าภาคเกษตรนะครับซึ่งตรงนี้เราก็จะเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างเกิดการชะงักงันในการปรับโครงสร้างนะครับภาคเกษตรแบบเดิมๆของเราเนี่ยก็ยังใช้แรงงานอยู่ค่อนข้างมากแล้วก็ไม่ค่อยลดลงในช่วงหลังๆนะครับในขณะที่ถ้าเราลองดูประเทศจีนประเทศเวียดนามซึ่ง มีการเติบโตอย่างรวดเร็วเนี่ยเขาก็ลดลงมาได้เยอะจนตอนนี้เขามีน้อยกว่าเราแล้วแล้วก็ถ้าเกิดเราลองดูประเทศร่ำรวยแล้วเนี่ยอย่างเช่นญี่ปุ่นเกาหลีหรือว่ามาเลเซียเนี่ยสัดส่วนคนที่อยู่ในภาคการเกษตรเนี่ยน้อยกว่าเรา 2-3 เท่าด้วยซ้ำครับ
เรื่องของนโยบายพักชำระหนี้นะคะซึ่งเกี่ยวข้องทั้งกับเกษตรกรและผู้ประกอบการ SME ก็คงจะต้องดูในแง่ของการให้นิยามให้ความหมายว่าจะนำไปสู่ประสิทธิภาพในการใช้นโยบายนี้ได้มากน้อยขนาดไหนค่ะขอบคุณคุณฉัตรมากค่ะ
ครับ